วันอมาวสี หรือวันขอเงินพระจันทร์หนึ่งวันในหนึ่งเดือนจะมีวันที่ดี ถือเป็นการเริ่มต้นของพระจันทร์ใหม่ที่จะเปล่งแสงและปล่อยพลังมากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ฟ้าเปิดอีกครั้ง อย่าลืมไหว้ขอเงิน มีกินมีใช้ รวยไม่รู้ตัวค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ สิบห้า กันยายนนี้ วันฟ้าเปิดสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คุณรู้หรือไม่ว่ามีวันขอเงินพระจันทร์ถึงสองวันด้วยกัน โดยปกติแล้วในหนึ่งเดือนจะมีวันขอเงินพระจันทร์แค่หนึ่งวันเท่านั้น นับว่าเป็นเดือนที่พิเศษมาก นั่นก็คือวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นวันขอเงินพระจันทร์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันอมาวสี โดยจะเกิดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำของทุกเดือน และมีความเชื่อกันว่า เป็นวันที่ทั้งสามโลกเปิดเชื่อมถึงกัน คนมักนิยมไหว้ขอพรจันทร์ในสิ่งที่ตนปรารถนา เพราะเชื่อว่าพลังของดวงจันทร์ที่เปล่งแสงจะช่วยปล่อยพลังมากที่สุด หากใครได้บูชาพระจันทร์หรือไหว้พระจันทร์ในวันที่จันทร์เต็มดวง จะทำให้คนผู้นั้นมีความสุขและสำเร็จในสิ่งที่ขอ แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งวันของเงินพระจันทร์ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ วันฟ้าเปิด บอกบุญ แชนแนล ก็มีคำแนะนำก็คือ ฤกษ์ดีคือเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที สิ่งที่ควรทำก็คือ ขอให้คิดดี ทำดี พูดดี ทำบุญสร้างกุศล จะเป็นกำลังหนุนนำให้สิ่งที่ขอพร สมดังปรารถนา ขอพรจากฟ้า ขอโชคลาภจากพระจันทร์ สิ่งที่สำคัญคือ ห้ามให้ใครยืมเงินในวันนี้เด็ดขาดค่ะ ซึ่งในการไหว้ขอเงินพระจันทร์ก็มีคาถาบูชา ซึ่งว่าได้ดังนี้ โอมจันทราสสิประภา นะมาหา ขอบารมี เทพจันทรา ผู้ให้แสงสว่าง ยามราตรี ได้โปรดประทาน ความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ความสุขสงบ ร่มเย็นให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด คุณผู้ฟังคะ สามารถสวดบทบูชาก่อนและหลังได้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ และนอกจากคาถาบูชาแล้ว ยังแนะนำให้สวดคาถามหาลาภด้วยนะคะ ซึ่งว่าได้ดังนี้ นะมา มีมา มหา ลาภา อิติ พุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา ภิชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคันเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหังค่ะ ให้คุณผู้ฟังสวดจำนวนสามจบนะคะ และนอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับขอพรในวันอมาวสีอีกด้วย โดยทำได้ดังนี้ค่ะ ให้คุณผู้ฟังใช้กระเป๋าสตางค์ใบใหม่ หรือใบเก่าก็ได้ แต่ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย เก็บสลิปต่างๆทิ้ง เคลียร์ให้หมดจดค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ใส่เงินเต็มกระเป๋า จะเป็นการเลือกแบงค์ใหม่ การเลือกเลขมงคลก็ได้ แต่งดให้ยืมและงดนำมาใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้คุณผู้ฟังยืนนอกบ้าน ริมระเบียง คอนโด ระเบียงบ้านค่ะ เมื่อยืนเสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ฟังอธิษฐานขอพร จันทาเทพ ให้มีเงินไหลมาเทมาตามจำนวนที่ขอ แต่ในขณะที่ขอนั้นให้คุณผู้ฟังทำจิตใจให้สงบ มีความสุข เปิดใจรับวันพระจันทร์ใหม่ ให้มีความราบรื่นตลอดทั้งเดือนนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เป็นวันไหว้พระจันทร์ หรือเทศกาลไหว้พระจันทร์ของชาวจีนนั่นเองค่ะ เป็นประเพณีที่สำคัญอีกหนึ่งวันที่ลูกหลานชาวจีน จะกลับบ้านมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อฉลองในคืนวันที่พระจันทร์สวยงามที่สุด ด้วยการไหว้พระจันทร์ พร้อมกับขนมวันไหว้พระจันทร์ ขนมประจำประเพณีนี้ค่ะ เพราะชาวจีนเชื่อว่าพระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงาม และเป็นสื่อกลางของการคิดถึงซึ่งกันและกัน จึงใช้โอกาสนี้ในการให้คนในครอบครัวกลับมารวมตัวกัน ส่วนคนที่จากบ้านไปไกลไม่สามารถกลับมาได้ก็จะมองดวงจันทร์เพื่อส่งความรักความคิดถึงผ่านมาจากพระจันทร์ค่ะ ใครที่อยากไหว้พระจันทร์ตามความเชื่อจีนคุณก็สามารถทำได้โดยต้องเตรียมของดังนี้ค่ะ หนึ่ง ธูป เทียน กระถางธูปค่ะ สอง ดอกไม้สดหนึ่งคู่ สาม น้ำเปล่าหรือน้ำชา สี่ กระดาษเงิน กระดาษทองค่ะ ห้า ผลไม้มงคลสี่ชนิด เช่น ส้ม สาลี่ ส้มโอ ทับทิม แอปเปิ้ล หรือองุ่นค่ะ หก อาหารเจ สี่ชนิด เช่น สาหร่ายทะเล ดอกไม้จีน เห็ดหอม วุ้นเส้น ฟองเต้าหู้ เป็นต้นค่ะ เจ็ด ขนมไหว้พระจันทร์ แปด ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิง เช่น ชุดเครื่องแป้ง เครื่องสำอาง เครื่องประดับ เครื่องแต่งกายของผู้หญิง ตลับแป้ง น้ำหอม อันเป็นการสื่อว่ามีเสน่ห์สวยงาม เหมือนพระจันทร์ ที่เปรียบเป็นเพศหญิงค่ะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือความเชื่อ วันขอเงินพระจันทร์ หรือวันอมาวสี ที่เป็นวันพระจันทร์กำลังก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่ เป็นวันที่พลังงานของพระจันทร์ หรือจันทาเทพ มีพลังมากที่สุด สามารถส่งพลังงานได้ดีที่สุด หากเราคิดหวังสิ่งใด ให้สวดขอพร อธิษฐานได้อย่างเต็มที่นะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและฮวงจุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ